J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day. And
เด็กๆคะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเมย์นะคะ จะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังอีกแล้วค่ะ อ่าวันนี้นะคะคุณครูเมย์มีนิทานเรื่อง กุ๋งกิ๋งรักเพื่อนนะคะ มาอ่านให้เด็กๆฟังด้วยนะอ่าเด็กๆเห็นไหมคะว่า กุ๋งกิ๋งเนี่ยมีเพื่อนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยดูสิคะ อ่านิทานเรื่องนี้นะคะ เรื่องคนแต่งนะคะคือคือคุณมนฤดีทองกอยนะคะ ส่วนภาพนะคะก็คือคุณชาตรีศรีพลแพ้วนั่นเองนะคะ ดูสิคะว่ากุ๋งกิ่งเนี่ยเขาจะมีเพื่อนเยอะ แล้วก็เพื่อนจะรักกุ๋งกิ่งจริงหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานเรื่องกุ๋งกิ่งรักเพื่อน กุ๋งกิ่งเบิกบานยิ้มแฉ่ง ผูกโบสีแดงน่ารักสดใส ร่าเริงยิ้มง่ายใจดี กุ๋งกิ่งจึงมีเพื่อนรักมากมาย อ่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าอันนี้กุ๋งกิ่งกำลังทำอะไรอยู่คะ อ่ะ กุ๋งกิ่งกำลังนั่งเล่นชิงช้านะคะ นี่นะคะคือกุ๋งกิ่งผูกโบสีแดงนั่งเล่นชิงช้าอยู่กับเพื่อนๆนะคะ ที่สนามเด็กเล่น กุ๋งกิ่งช่างเจรจา คะขาจ๊ะจ๋า เวลาลงท้าย น้ำเสียงอ่อนหวานน่าฟัง ไม่แผดเสียงดัง หรือพูดคำหยาบ อาเห็นไหมคะเด็กๆ กุ๋งกิ่งเนี่ยพูดเพราะ พูดคะพูดขา ทุกครั้งเราคุยกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ไม่ส่งเสียงดังตะโกนใส่เพื่อนด้วยอ่ะเด็กๆ มีคนไหนตะโกนใส่เพื่อนบ้างหรือเปล่าคะ เวลาเราเล่นกันอยู่ที่โรงเรียนนะคะ เมื่อวานแม่ทำคุกกี้ กุ๋งกิ่งใจดี หอบมาถุงใหญ่ ชวนเพื่อนมากินด้วยกัน รู้จักแบ่งปันและมีน้ำใจ อาเห็นไหมคะ กุ๋งกิ่งน่ะน่ารักมากเลยนะคะ คุณแม่นะคะเนี่ยทำขนมคุกกี้มาให้ กุ๋งกิ่งก็ยังมีน้ำใจนะคะ เอามาให้เพื่อนๆที่โรงเรียนทานด้วย เห็นไหมคะเนี่ยเราต้องรู้จักแบ่งปันแบบกุ๋งกิ่งนะคะ เด็กๆค่ะ นี่เป็นไง แบ่งให้ทุกคนเลย เรามีอะไรเราก็ต้องแบ่งเพื่อนนะคะ เห็น เพื่อนขมักเขม้น รีบเก็บของเล่นที่วางทิ้งไว้ กุ๋งกิ่งไม่ได้เล่นด้วย แต่เข้าไปช่วยด้วยความเต็มใจ อ่านี่นะคะ เห็นไหมเด็กๆคะคุณครูเมย์สังเกตนะคะ เวลาเด็กๆเล่นของเล่นอยู่ที่โรงเรียนเนี่ย เด็กๆเล่นอย่างเดียวเลย แต่เด็กๆไม่เคยเก็บของเล่นเข้าที่เลยนะคะ มีแต่คุณครูเมย์ต้องมาเก็บให้อ่ะดูกิ่งดูกุ๋งกิ่งสิคะ ขนาดไม่ได้เล่นนะคะเนี่ยยังมีน้ำใจมาช่วยเพื่อนๆเก็บของเล่นอีกนะคะ อ่าเมื่อเด็กๆเล่นแล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องรู้จักเก็บให้เข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อนแกล้งแลบลิ้นปิ้นตา กลุ่งกิ่งไม่ว่าใจเย็นเข้าไว้ นับหนึ่งถึงสิบเร็วพัน กุ้งกิ่งอดกั้นแล้วเดินหนีไป อ่ะเห็นไหมคะนี่เด็กผู้ชายสองคนนี้นะคะกำลังแกล้งกุ้งกิ่งแลบลิ้นปิ้นตานะคะ แต่ว่ากุ้งกิ่งก็ไม่ทำร้ายเพื่อนนะ เพราะว่ากุ้งกิ่งเนี่ย ไม่ได้สนใจเพื่อนเลย ก็เลยแบบไม่กล้าที่จะทำร้ายเพื่อนต่อ แต่ถ้าเด็กๆทะเลาะกันนะคะก็จะไม่ดีนั่นเองนะคะ เด็กๆค่ะ กุ้งกิ่งวิ่งไม่ระวัง ชนเพื่อนอย่างจัง ไม่ได้ตั้งใจ กุ้งกิ่งรีบกล่าวขอโทษ เพื่อนยิ้มไม่โกรธบอกให้อภัยอ่าเมื่อเราทำเพื่อนนะคะ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ เราก็ต้องกล่าวคำขอโทษนะคะ นี่แบบกุ้งกิ่งเลย เอ๊ะ กระเป๋าตังสีฟ้าของเพื่อนนี่นา คงทำตกไว้ รีบเก็บกระเป๋าจากพื้น แล้วนำไปคืน เพื่อนแสนดีใจ อ่าเห็นไหมคะ นี่กุ้งกิ่งน่ารักมากเลย เจอของนะคะที่ไม่ใช่ของตนเอง กุ้งกิ่งก็นำมาคืนเพื่อนนะคะ แต่ถ้าเนี่ยเก็บได้แล้วอ่ะ เอาไปเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ไม่น่ารักเลย ก็เท่ากับเข้าข่ายขโมยของเพื่อนนะคะเด็กๆค่ะ เมื่อเราเจอนะคะ เราก็นำมาให้คุณครูนะคะ แล้วก็ให้คุณครูเนี่ยประกาศตามหาเจ้าของนั่นเอง อย่าเก็บไปเป็นของตัวเองนะคะ เห็นเพื่อนซึมเศร้าสลด นั่งน้ำตาหยดร้องไห้เสียใจ กุ้งกิ้งปลอบแล้วบอกว่าโอ้โอเพื่อนจ๋า ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร อ่าเห็นเพื่อนนั่งร้องไห้นะคะ กุ๋งกิ่งเลยสงสารแล้วก็เข้ามาปลอบโดยการที่กุ๋งกิ่งเนี่ยซื้อไอติมมาให้เพื่อนด้วย เมื่อเพื่อนเห็นไอติมนะคะ เพื่อนก็หายเศร้าแล้วก็ยิ้มแทนเลย เพราะว่าได้ไอติมจากกุ๋งกิ่งนั่นเอง เพื่อนเพื่อนกุ๋งกิ่งใจดี ทุกวันจะมีขนมมาแบ่งให้ ปุยฝ้ายขนมปังกรอบ กุ๋งกิ่งชอบชอบ ขอบใจขอบใจ อ่าเห็นไหมคะ ขนมนี่ เมื่อเรามีนะคะเราก็ต้องมาแบ่งเพื่อน กุ๋งกิ่งน่ารักนิสัยดี จึงเป็นที่รักของเพื่อนมากมาย เล่นกับเพื่อนสุขสันต์หรรษา หัวเราะฮ่าฮ่าเริงร่าสบายใจ อ่าเห็นไหมคะ เมื่อเรานะคะมีน้ำใจต่อเพื่อน แบ่งปันนะคะ แล้วก็ใจดีกับเพื่อนนะคะ เราก็จะมีเพื่อนเยอะแบบนี้เลย อ่านี่นะคะ นิทานของคุณครูเมย์ก็จบลงแล้วนะคะ เรื่องกุ๋งกิ่งรักเพื่อน อ่าเด็กๆสนุกกันไหมเอ่ย อ่าถ้าสนุกนะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์จะมาเล่าให้ฟังใหม่นะ อ่าเด็กๆคะหลังจากที่ฟังนิทานเรื่องกุ๋งกิ่งรักเพื่อนกันไปแล้วนะคะ อ่าเรามาดูสิคะว่านิทานเรื่องนี้เนี่ยให้ข้อคิดกับเราอย่างไรบ้าง อ่าเด็กๆดูนะคะว่ากุ๋งกิ่งเนี่ยเขาเป็นคนยังไงคะ มีน้ำใจหรือเปล่าอ่ามีน้ำใจ แล้วก็รู้จักแบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ และแถมยังช่วยเหลือเพื่อนอีกด้วย เมื่อเด็กๆฟังนิทานเรื่องนี้แล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้ข้อคิดในการช่วยเหลือเพื่อนแบ่งปันเพื่อนนั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆอยู่ที่โรงเรียนนะคะ เด็กๆก็ต้องช่วยเหลือกัน ไม่แกล้งกัน แล้วก็ไม่ทะเลาะกันนะคะ เวลาเรามีขนมหรือเราเล่นของเล่นนะคะ เราก็ต้องแบ่งปันกับเพื่อนๆด้วยนะคะ เด็กๆค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้ฟังนิทานจากคุณครูเมย์แล้วอ่าสนุกกันไหมคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะ จะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังใหม่ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนะ เด็กๆคอยติดตามกันนะคะ วันนี้นะคะคุณครูเมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ